อื้อหือ
ขอน้ำหน่อยหิวอ่ะ
หิวน้ำ
น้ำไม่เย็น
ไหนกินข้าวให้ดูก่อน เดี๋ยวเอาน้ำให้
ให้หมดก่อนนะข้าว นี่แล้ว
เอออ่ะกิน มีน้ำมาแล้ว
ของมาโย ไม่ใช่ของมาโย
อ้าว
ไม่ใช่ของมาโย
อ่ะ มา
ใช่ของแม่ของมาโย
โอ้ ดู
แซ่บไหม
สุดยอด ไหนข้าวเต็มมือเลย
ว้าวอื
อ้าม
มโอ้กูด
ไม่ถ่ายกัน
ยำไหม
มาโยกิน
อ่ะถ่ายอากาอ่ะอากากินมั่ง
เอาไอ้แกกิน
กินขนม แป๊บนึงก่อนจิ้มก่อน
อ่ะจิ้มอ่ะหนึ่งสองสามมัมอืมอ่ะ